สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามา test เรือตัวนี้เป็นเรือเอ่อ Maxim นะครับ วางเครื่องเป็น สิบสี่ บี เทอร์โบนะครับโอ้ยโดดเลยนะครับ วิ่งดีมากเลยนะครับ เราวิ่งดูกันนะครับ วิ่งเร็วเลยนะครับ นี่ผมสามสิบไมล์กว่านะครับยังตามไม่ทันเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับสามสิบห้าไมล์นะครับตามไม่ทันนะครับเมื่อกี้เจ็ตสกีนะครับ วี เอส ตามไม่ทันนะครับ โอเคครับผ่านนะครับตัวนี้เป็นเรือ Maxim นะครับประมาณยี่สิบห้าฟุตนะครับวาง สิบสี่ บี ไปใหม่ครับวางเครื่องยนต์ไปใหม่นะครับ โอเคครับผ่านนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ ขึ้นน้ำเร็วนะครับ วิ่งดีมากนะครับ นี่สามสิบกว่าไมล์นะครับ นี่วิ่งคุยนะครับ วิ่งดีเลยนะครับผ่านเลยนะฮะลำนี้ โอเคครับผ่านนะครับอันนี้ก็มาลงที่อยุธยานะครับอยุธยาริเวอร์แคมป์นะครับตัวนี้เป็นมารีนานะครับ เรือใหญ่ๆก็ลงได้สบายนะครับตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ ยังไม่ท่วมนะครับยังปกติอยู่นะครับสวยอยู่นะครับ โอเคครับผ่านนะครับ